An ally has been defeated.
Destroy it.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Onslaught.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นคลิป cast เกมคลิปแรกของผมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมได้เล่นเป็น Lictor Offlane นะครับ มันจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ รหัสนี้เป็นรหัสสำรองของผมนะครับ พอดีเอามาช่วยเพื่อนนะครับ เพื่อนอยากขึ้น rank ก็ต้องมาช่วยสักหน่อย เราได้เล่นเป็นเลน Dark นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลน Dark กันนะครับ ไปเฝ้าคลองไว้ ออกอะไรดีวะชิ้นแรก โอ้โห ทีมเขาน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
Walk the edge of the darkness want to destroy it.
ต้นเกมเราขอซุ่มก่อนแล้วกันนะครับ รอของก่อน เจอฟอร์เรนเราต้องออกรองเท้าเกาะ จะตีเราไม่เข้า รอครับผมจังหวะนี้ มาแล้วมาแล้ว งัดไปสิสองทีสองที ปล่อยดอกไม้ว่าวไป <laughs> โหไม่โกงไม่กลับไปเติมเลือดด้วย สุดจ้าด เรา skill เรารีนะครับ เตรียมครับผมเตรียม หนึ่งทีสองที โอ้โห ไม่โดนนะโดนตันแล้วก่อน เฮ้ยไวโอเรามันเอาเรื่องจัง <laughs> อย่างเถื่อนนะครับ แล้วก็รอซุ่มฟอร์เรนต่อไป เขาก็ยังไม่หนีเราไปไหนนะครับ เขายังมาปล่อยดอกไม้เดินเล่นอยู่เลย
Mage as far as I
รอเขาปล่อยดอกไม้เสร็จก่อน นี่เป็นไงล่ะ นี่ไม่กลับบ้านใช่ไหม ไม่กลับบ้าน ฟิกไปสิ ไม่กลับบ้าน ไม่กลับบ้าน ต้องโดนแบบนี้นะครับ พวกไม่กลับบ้านเนี่ย อย่างชอบเลย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย เจอมันเก้าทุกคน ทำไงดีอะทำไงดี เดินไปเอาคีปชาวบ้านดีกว่า เอาตังก่อน
More intoxicating than any spirit.
ออกเป็น Broken Spear นะครับเจาะเกาะไปเลย ลัดคีปชาวบ้านแล้วก็เดินกลับนะครับ นี่คือ step ของเรา รู้สึกว่าเขาจะโถมบนกันนะครับ
This.
อุ้ย อุ้ยไถมาไถมาไถมาซี่ โอ้โห ไม่ไถนะครับ อุ้ย ตายปะเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ติดพิษตายแน่ทุกคน ไม่ไม่ โอ้โห เรียบร้อย ไม่น่าซ่า เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะแจกต้นเกมแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
An enemy has been defeated.
รอซุ่มต่อนะครับจะเวล4แล้ว ulti มาบอกเลยบันเทิงแน่
Wow.
เวล4สิเวล4แล้ว รอดูนะครับเราจะรอดหรือเราจะตายนะครับในการฆ่าฟลอเร นติโนครั้ง
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
นี้รอเขาเดินมานะครับ เดินมาอย่างนี้ก็สวยไม่รอดบอกเลยไม่รอด อุ้ยมีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วยงัดงัด ตายไปอีกตายไปอีก ตายไปสิอย่าซ่า เฮ้ยเฟเนเชียโอ้โหดูเลือดเก่งจังเลยอะ งัดอีกทีงัดอีกทีงัดอีกที ตานี้มันต้องชนะแล้วแหละครับ <laughs> ทีมดีขนาดนี้ ไปไหนต่อดีอะ ขโมยคีปมันดีกว่าคีปยังไม่เกิดเฮ้ยฟอร์เรนมาอีกแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ย หนีก่อน มั่วละมั่วละเราเริ่มมั่วแล้วทุกคน เราขอหนีก่อนเราไม่ไหว เรารอเพื่อนมาเติมนะครับเฮ้ยซุปมาแล้วว่ะ
I wouldn't trust a mage as far as I can throw one.
ต้องบวกเรา จังหวะเนี้ยเดี๋ยวผม ซุ่มป่าก่อน เฮ้ยงัดได้โดนโอ้โหจบแล้วไม่โดน เสียดายนะทุกคนเราคงต้องทิ้งป้อมเราไม่ไหวจริงๆ เฮ้ยยังได้อยู่ เพื่อนมาช่วย แต่ก่อนอื่นเราต้องกลับบ้านเติมเลือดก่อนนะทุกคนไม่ไหวจริงๆ เฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนจะมีประเด็นขึ้น เอาละ บวกไปเลยบวกไปเลยฟอร์เรนฟอร์เรน โอ้ไม่ตายทุกคน กูปล่อยดอกไม้มาตันอีก โดนซุปล้านไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะรอดักซุ่มมันก้านะครับ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
จะตายหรือเปล่าชุด เดียวนะครับ ulti มา ulti มาดิulti มาแล้ว ตายต้องตายจังหวะนี้วัดกันไปเลยวัดกันไปเลย เรียบร้อยนะครับวอลเลนมารอดไหมนี่รอดไหมนี่ปึ๊บปึ๊บ รอดเฉย เกือบไม่ทันนะครับ กลับไปเติมเลือดแป๊บ จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะดักซุ่มเทลนะครับ ดูซิว่าเทลมันจะตายหรือไม่นะครับ โอ้โหไม่โดน สุดยอด ไม่เป๊ะเลยคราวนี้ ว่าวสุดๆอุ้ยอุ้ยได้ป่ะได้ป่ะต้องได้แล้วจังหวะเนี้ยมันต้องได้แล้ว มันต้องได้แล้ว นี่ตายเรียบร้อย ซูเปอร์แมนของเราไล่ฆ่าฟอร์เรนซะแล้ว เฮ้ยงัดได้ไหมงัดถึงเปล่า ไม่ถึงนะครับ รอดีกว่าเผื่อมีตัวอะไรมา เฮ้ยเทลเทล เฮ้ยซูเปอร์แมนล่อมาสวยนี่นี่ เรียบร้อย อย่าเดินออกมาจากป้อมนะจ๊ะคราวหลังอ่ะ จังหวะนี้ก็ซอยป้อมไปซอย ซอย ซอยเรียบร้อย สวยงามครับผม
Your team has destroyed a tower.
ฟอร์เรนได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องรอต้องรอ เดินมาสิเดินมา เดินมาเดินมาสิ มา มาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงเกิน แรงเกินโอ้โหเกือบตายนะครับ แรงเหลือเกินใส่รูนอะไรมาวะน่ะ
Down they go.
เดี๋ยวนี้เรากลับบ้านบ่อยนะ <laughs> สายกลับบ้านจริงๆเราเนี่ย กลับเอากลับเอาเลยทีเดียว
Destroyed a tower.
ต้องกลับไปเคลียร์เลนนะครับจังหวะนี้ เคลียร์เลนเคลียร์เลน บวกกันอีกแกโอ้โหขยันบวกกันจัง
There are no bad situations.
เลย
There are only bad soldiers.
ต้องรีบก็ได้ของเรานำขนาดนี้นั่นนั่น หมดไหมนะ ไม่นะ
An ally has been defeated.
โอ้โห เราต้องดักฆ่าสักตัวแล้วแหละทุกคน
An ally has been defeated.
เราแค่รอเวลานี่ไงเทลเดินมาสิเดินมา
Trust a mage as far as I could throw one.
เดินมาสิ เดินมาอย่างนี้ก็สวยสิ นี่ นี่ฟิกปึ๊บ นี่นี่ โดนบ้างอุ้ยงัดไม่โดน โอ้โห ชนิดเทียมมาอีกไม่ เราจะรอดหรือไม่ไม่ นิดเดียวโอ้โหรอด นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
A hunt can be more intoxicating than any spirit.
ผมรู้สึกว่าเกมตอนนี้มันเริ่มตึงเกินไปนะครับ ไม่ใช่แล้ว เราต้องดันป้อมมั้งละเพื่อนไม่ดันป้อมเลยนะครับ ดันสักหน่อยนะครับฟอร์เรน เอ้า เอ้าเขาไม่เห็นเราเหรอ แปลก เขาทิ่มไปเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ อะไรของเขาครับเนี่ย Legendary เป็นไงล่ะ ต้องโดนแล้วเนี่ยเอ้าติดคือเรียบร้อย ยังได้เทลเรายังได้เทล คุ้มอยู่คุ้มอยู่เซนเทียเอ้าเรางั้นอะไรของเราเนี่ย ตายตาย สลับเลือด ไม่น่าจะรอดละทุกคนดูดเลือดขนาดนี้ ปึ๊บ โอ้โหไม่โดน ไม่ เรียบร้อย โอ้ my god ผมว่าเขาไม่น่าจะใช่ player ธรรมดานะครับโอ้โห83รอของเกิดนี่ว่า แอบซุ่มแอบซุ่ม สุดจริงๆครับ เราต้องรีบไปกันนะจังหวะนี้เฮ้ยมูราดเปิดแล้วมูราดเปิดก็ต้องตามสิตามต้องตามเปิดแล้วก็ต้องตามประเพณี
An enemy has been defeated.
สุดยอดสุดยอด ต้องรีบจบเกมนะเกมตึงมากอุ้ย ไม่ เอากดกลับไปทำไมวะ เอา ไม่น่าพุ่งเข้าไปเลย จบแล้ว
Has been defeated.
มูลาดเกมไหมนะเรียบร้อย เรียบร้อย ไม่รอดนะครับ เขาไม่น่าจะใช่ player ธรรมดาอย่างแน่นอน ผมว่าเขาน่าจะปั๊ม rank แหละ น่าจะอยู่ประมาณ rank con ต้นๆนะครับ step แบบนี้ ไวโอโดนไหมนะ เรียบร้อย จะเหลือเหรอ สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แล้วนะครับผมจังหวะนี้ ขอสักทีเถอะ เขาได้เปิด Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ๊ย รอดไหมนี่ รอดอยู่
An ally has been defeated.
เกมพลิกเพราะคนคนเดียว โอ้ my god ตรงนี้เราน่าจะจบเกมแต่ตอนแรกนะครับ เราไม่น่า มัวแต่ฆ่านะ เซ็งจัดจัด ตอนนี้เราทำได้แค่เคลียร์ creep นะครับ โอ้โห ทาร่ามันยังตีแรงกว่าเราเลย รอดักซุ่มที่มันจะ ตีเข้าสักนิดไหม รอเขาเดินมาผมจะงัดนะครับ มาสิ โอ้โห งัดว่าวไม่นะ ตายไหม ตายไหม ไม่มีวี่แววเลือดจะลดหรืออะไรเลยนะครับ เลือดเด้งรัวๆเลย มั่วอีกแล้วเรา ตีดิ
An enemy has been defeated.
ไม่ไหวว่ะทุกคน โอ้โห เพิ่งจะเปิดทันตี โอ้ my god เราจะถึงขนาดนั้น
Nope.
แล้วก็เคลียร์คีปไปก่อนนะ รู้สึกว่าเขากำลังโซน dark กันนะครับ เราจะแอบซุ่ม อุ้ย เฮ้ยเทล อุ้ย อยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียวสวย อุ้ย ไม่ โอ้โห ไม่น่าเลยครับ อย่าหาทำนะครับ หิวเกิน ตอนนี้เนี่ยสกอร์เท่ากันแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถต้อนเขากลับได้หรือเปล่า ตอนนี้คือเกมเขานำมามากๆนะครับ ทาร่าก็ถึกตีไม่ตายเลยทีเดียว จะชนะหรือเปล่านะครับ
An enemy has been defeated.
โห ตีไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โห โคตรถึก ได้แค่เคลียร์คีปนะครับตอนนี้ อุ้ย ตายหรือเปล่า เพื่อนไม่บวกเลย ต้องตายแล้วเทียเนี่ย ต้องตายแล้ว ต้องตายแล้ว ทาร่าต่อ ถึกนัก ถึกนัก โอ้โห รอด เราก็ต้องหนีก่อนนะ เราต้อง save ตัวเองไว้นะตอนนี้ เผื่อแป๊บเดียวตาย เผื่อแป๊บเดียวตาย ผมว่า เพื่อนเราบวกกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ยังจะยิงโดนเนาะ ทาร่า อุ้ย ได้นะเนี่ย ตามเลย เทล ไม่ถึงอีก โอ้ยเนาะ เราไม่น่าห้าวเลยทุกคน จบแล้ว แพ้ไหมนี่ แพ้ไหม เทล นั่นแหละ ติดขี้ไป เพื่อนเราฆ่าได้ตัวหนึ่งนะครับ เขามาเดินหน้าป้อมแล้วอะห้าวจัดเลย โอ้โห ทีนี้เราลำเก่งเชียว ต้นเกมไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
An enemy has been defeated.
การบ้าน การบ้าน ตายตาย
An ally has been defeated.
นั่นแหละ ได้อยู่นะครับ จะรอดหรือเปล่านะครับ
Enemy double kill.
โอ้เซนิเทียมา ก็เกิดซะด้วย
An enemy has been defeated.
ไถ ไถออกซะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทันไหมนี่ พาร่า โอ้โห ดูดเลือด ไม่ ฆ่ามัน ฆ่ามัน
An enemy has been defeated.
เกือบแตกนะครับ ป้อมขีดเดียว นี่ ไล่ไป โห มันห้าวมากทุกคน อ่ะ เดินไปด้วยกันมา เพื่อนกัน เดินไปด้วยกันซะเลย <laughs> แล้วก็เติมเลือดก่อน
I wouldn't trust a mage as
ตอนนี้เพื่อนเรา บวกกันอีกแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
เราต้องเข้าไปช่วยแต่ก่อนอื่นเราขอซุ่มแป๊บนึง <laughs> เอาละก่อเกิดซะด้วย ได้มาแล้ว ฟิกเกอร์งัด โอ้โห ไม่โดนนะครับ เปิด ulti แล้วกัน เปิด ulti เลยแล้วกัน นั่นแหละ รอด สวย กลับไปเติมเลือดก่อน โอ้เซเนเทียเราสุดจัดเลยว่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย เซเนเทียเขาสิ ไม่ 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 เรียบร้อยครับ ไม่จริง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ cast เกมครั้งแรกของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพัฒนาเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ รหัสนี้นะครับก็เป็นรหัส RoV ของผมเองนะครับ ใครเจอก็สามารถฆ่าได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ